ผิวหน้าหยาบกร้าน สิ่งสกปรกอุดตันตามรูขุมขน แต่งหน้าทาแป้งแทบไม่ติดเลย และผิว drop ไวในระหว่างวัน ใครมีปัญหาอยู่แนะนำตามนี้เลย ไพรใส หรือการขัดหน้าเป็นการผลัดเซลล์ผิวชั้นขี้ไคล มีส่วนผสมของสมุนไพรไทย เสริมด้วยวิตามินซี คอลลาเจน และโคคิวเทน ปกติแล้วผิวทุกคนจะมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวโดยธรรมชาติ แต่ด้วยข้อจำกัดของอายุ เมื่อมีอายุเพิ่มขึ้น การผลัดเซลล์ผิวหน้าก็จะช้าลง จึงมีขั้นตอนการขัดหน้าช่วยให้ผิวเรียบเนียน มีสีผิวที่สม่ำเสมอ ลดการอุดตันของรูขุมขน และสารบำรุงหน้าสามารถซึมสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น เมื่อผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกแล้ว แนะนำบำรุงผิวต่อด้วยการนวด Happy Face ด้วยครีมนวดที่มี Jojoba Oil น้ำมันรำข้าว โคคิวเทน ขมิ้นชัน และสารสกัดจากว่านหางจระเข้ เพื่อเติมสารอาหารให้ผิวที่เสื่อมสภาพ กลับมามีชีวิตชีวาเปล่งปลั่งสดใสอีกครั้ง เมื่อสมองและร่างกายเกิดการเหนื่อยล้า ใบหน้าของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เรามาผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับใบหน้า ด้วยการนวดกดจุด นอกจากรู้สึกผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้มาเลี้ยงใบหน้า และเซลล์ประสาทต่างๆ อย่างทั่วถึง ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ทำให้ใบหน้าสดใสอย่างเป็นธรรมชาติ อยากให้ทุกคนได้ลอง สบายหน้ามากๆ นอนนวดชิลๆ แถมได้วิตามินเข้าสู่ใบหน้าอีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการหมอมวลชน